สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย ขึ้นกู่ฝั่งวัดใหม่อมตรสกุเจดีย์ใหญ่นะครับ พระพิมพ์เส้นด้ายเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งที่ กำลังได้รับความนิยม และมีราคา มูลค่าการซื้อขาย ค่อนข้างจะสูงนะครับ พระนี้เป็นพระที่ ขึ้นกุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย เป็นพระกุใหม่ นะครับ อายุการสร้างก็ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึงพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ สร้างแล้วลงกุ ปลุกเสกโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เป็นพระที่ มูลค่าการเล่นหาอยู่ที่ประมาณหลักล้านนะครับ พระชุดนี้ฟอร์มสวยงาม ธรรมชาติความเก่า เรียนรู้จากคราบกุ เป็นหลักนะครับ แม่พิมพ์จะมีลักษณะสวยนะครับ การแกะแม่พิมพ์สมส่วนนะครับ ขอบของเส้นซุ้ม จะมีลักษณะเป็นขอบแอ่งกระทะนะครับ พยายามดูสังเกตที่แม่พิมพ์ของพระ การแกะนะครับ ตรงขอบเส้นซุ้มด้านในจะแกะเป็นแอ่งเซาะร่องโค้ง ต่ำลงมาตรงบริเวณองค์พระนะครับ ทั้งหมดลองสังเกตเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้พระเนี่ยพยายามดูสังเกตที่ธรรมชาติความเก่าของคราบกุ นะครับ ที่ปรากฏ เดี๋ยวภาพพวกนี้จะลองเทสผ่านกล้อง จุลทรรศน์นะครับ ที่มีกำลังขยายประมาณ หนึ่งพัน เอ็กซ์ ดูนะครับ ทุกคนก็จะเห็นคราบธรรมชาติความเก่าของพระปรากฏ อย่างชัดเจนนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ศึกษาเรียนรู้ง่าย การดูแม่พิมพ์นะครับ การดูเนื้อหาพระองค์นี้ผิวยังไม่เปิดนะครับ ถ้าเราจะล้างเปิดผิวเนี่ย เราจะต้องใช้น้ำยา ขจัดเอาคราบตะกันปูนที่ติดอยู่ที่ผิวออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อพระที่มีลักษณะ แกร่งมันใสแล้วก็หนึบนุ่ม พวกนี้เป็นคราบตะกันปูนทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เขาเกาะอยู่ผสมกับคราบน้ำมันตังอิ้ว นะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วก็เป็นคราบที่เป็นน้ำมันตัวประสานนะครับ ที่ในยุคปลายเนี่ย สมเด็จโตท่านได้รับคำแนะนำจากหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ ให้ใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นตัวผสมในการสร้างพระเพื่อลดการแตกลานของเนื้อปูนนะครับ ซึ่งก็ ทำให้พระเนี่ยผสมน้ำมันตังอิ้วสร้างออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีความสวยงาม เนื้อพระก็จะมีความแกร่ง นะครับ มันและก็หนึบนุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จ บางขุนพรหม ที่เป็นปัจจัยมหาชนนะครับตราบไปจนถึงทุกวันนี้ผ่านกาลเวลามาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับลองดูด้านหลังของพระนะครับ เราก็จะศึกษา ธรรมชาติผิวของเขาความเก่าจะปรากฏค่าพวกนี้ศึกษาเรียนรู้ง่ายนะครับ ลองดูขยายผิวให้ทุกคนดูนะครับทุกคนก็จะเห็นค่าพวกนี้เป็นธรรมชาติพระแท้นะครับ จะแกล้งใหม่นะครับพระปลอมเนี่ยจะแกล้งเก่าจำไว้เลยสูตรนี้นะครับทุกคนจะต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ ให้ถ้วนนะครับพระแท้ทำไมถึงแกล้งใหม่นะครับแล้วพระปลอมเนี่ยทำไมถึงแกล้งเก่า นะครับหลักการมันมีอยู่ว่าพระปลอมเนี่ยเวลาเขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะต้องทำให้ผิวมันดูเก่าเพราะนั้นเวลาจะทำให้ผิวดูเก่านะครับมันจะต้องเอาอะไรมาพอกเอาอะไรมาปกเอาอะไรมาทาไว้เพื่อให้ผิวของเขาดูเก่าทีนี้พระแท้ทำไมถึงแกล้งใหม่นะครับพระจริงพระแท้เนี่ยเขา เก่าอยู่แล้วนะครับแต่เขาดูเหมือนพระใหม่นะครับเหมือนกับพระองค์นี้ถ้าเราไปล้างเขานะครับ มันก็ยิ่งจะดูใหม่นะครับเพราะว่ามันจะเห็นผิวเห็นธรรมชาติเห็นเอ่ออะไรเนี่ยปรากฏเหมือนพระใหม่นะครับแต่ดูดีๆนะครับพระเนี่ยดูดีๆเราจะเห็น ธรรมชาติความเก่าของผิวนะครับผิวที่มีคราบกุพวกนี้นะครับ เขาเกิด จากกาลเวลามายาวนานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับเขาถึงจะปรากฏคราบพวกนี้ขึ้นมาคราบน้ำมันตังอิ้วพวกนี้สำคัญนะครับลองศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติความเก่าที่ปรากฏอยู่บนผิวของพระให้เข้าใจคราบหินปูนนะครับคราบงอกคราบตะกันปูนพวกนี้นะครับพยายามศึกษาเรียนรู้แล้วลองล้างพระ ด้วยตัวเองดูสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าคราบที่คุณเห็นแบบนี้นะครับเป็นคราบที่ล้างออกยากมากนะครับเดี๋ยวลองทดสอบผ่านกล้องจุลทรรศน์ดูนะครับ แล้ว เรามา ทดสอบดูนะครับว่า พอลงกล้องแล้วเราจะเห็นอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดู พระสมเด็จผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับ องค์พิมพ์เส้นด้าย นะครับตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของพระพักตร์นะครับเราจะเห็นคราบ ตะกันปูนที่จับเป็น แผ่นสีขาวๆนะครับ เป็นคราบงอกของพระสมเด็จตรงนี้เป็นบริเวณขอบด้านบน สิบสองนาฬิกา นะครับไล่ลงมาเป็นเส้นพระเกศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพระพักตร์ของพระ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ <coughs> ไม้ชี้ให้ทุกคนดูตรงนี้เป็นบริเวณพระพักตร์ ของพระสมเด็จตรงนี้เป็นบริเวณคาบสังเกตดูนะครับเดี๋ยวจะมีรูปองค์จริงเนี่ยให้ทุกคนดูประกอบนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงบริเวณหัวไหล่ของพระนะครับ หัวไหล่ของพระเราก็จะเห็นโครงสร้าง ของเขาได้อย่างถูกต้องอันนี้เป็นวงแขนนะครับด้านเอ่อด้านซ้ายมืออันนี้ก็จะเป็นด้านขวาตรงนี้ซอกรักแร้ นะครับอันนี้คือภาพที่เราขยายผ่านกล้องจุลทรรศน์อันนี้ประมาณ เอ่อ เก้า ประมาณ เก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับก็จะเห็นค่าพวกนี้ปรากฏให้ ชัดเจนนะครับพอเราขยาย เพื่อดูใกล้ๆนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างผิวของเขา ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องใช้ทักษะ นิดนึงนะครับต้องเห็นพระเอาพระมาเทียบเคียงเนี่ย หลายๆแบบนะครับหลายๆคาบกุ องค์นี้ก็จะเป็นพระที่ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ง่ายนะครับอันนี้ก็ผ่าน การขยายผ่านกล้องจุลทรรศน์ให้ทุกคนดูนะครับเราก็จะเห็นคราบของ แคลเซียมนะครับตรงนี้เป็น ด้านข้างนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมไล่ตรงบริเวณเก้านาฬิกาตรงนี้เราก็จะเห็นตรงบริเวณ หน้าตักของพระนะครับเห็นไหมเราก็จะเห็นโครงสร้างของ พระสมเด็จได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองบันทึกเป็นวิดีโอให้ทุกคนลองศึกษา นะครับลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้พระพวกนี้เป็นพระของแท้สามารถที่จะตรวจสอบได้ตรงนี้จะเป็นคราบกุสีดำๆเนี่ยน่าจะเกิดจากสิ่งที่ ภายนอกเข้ามาติดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าขององค์พระ นะครับเวลาเราขยาย ให้ ให้เห็นนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้าง ตรงนี้เป็นได้สองแบบนะครับว่าน่าจะเป็นผงกากดำ ที่เขาติดเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับเพราะเขาดูโครงสร้างเหมือนคาร์บอน เห็นไหมแล้วก็จะมีการงอกเนี่ยปรากฏ ให้เราเห็นชัดเจนมากเห็นไหมครับอันนี้คือ น่าจะเป็นผง <coughs> ผงผงถ่านนะครับหรือเขาเรียกผงคาร์บอน นะครับที่เป็นการเกิดจากการเผา แม่พิมพ์ที่เป็นบล็อกไม้นะครับ ทีนี้เรามาดูการงอกของเอ่อคราบ แคลเซียมที่งอกอยู่บนผิวของ ผงถ่านที่เป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ผงที่เป็นคาร์บอนพวกนี้เขาก็จะแปรสภาพเป็น ซิลิคอน นะครับพวกนี้เนี่ยถ้าเก็บไปอีกประมาณสักล้านปีนะครับตรงนี้น่าจะกลายเป็นเพชรไปแล้วนะครับอันนี้คือพูด ให้ทุกคนรู้นะครับเพราะว่าเราคงอยู่ไม่ถึงนะครับเพราะว่าตั้งล้านปีนะครับพระนี้ก็อาจจะอาจจะเสื่อมสลายหรือว่าอาจจะ ไม่ดำรงอยู่แล้วก็ได้ทีนี้เรามาดูผิวตรงบริเวณขอบด้านข้าง นะครับเราก็จะเห็นลักษณะโครงสร้างของเขา ที่เป็นคราบงอกนะครับคราบงอก อย่าง <coughs> คราบที่พิจารณาง่ายๆพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะแปลสภาพเป็น แก้วเป็นซิลิคอนไปพวกนี้เขาจะเป็นผลึก ใสๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูจากของจริงแล้วไล่พิมพ์ลงเทียบดูนะครับผมจะไล่ตรงสามนาฬิกา ขึ้นไปนะครับพวกนี้ก็จะเห็นเป็นผิวที่เป็นสะเก็ด นะครับสะท้อนแสง เข้ากล้องเนี่ยมันก็จะเป็น เป็นพวกผิวของ แคมไซต์นะครับอันนี้คือผิวของพวกแคมไซต์ที่เป็นซิลิคอนตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับเป็นผิวของแคมไซต์ที่เป็นซิลิคอน เนี่ยตรงบริเวณเนี้ยนะครับอันนี้เป็น หลุม นะครับหลุมที่เขาเกิดชำรุด คราบพวกนี้ก็จะเป็นคราบที่ ศึกษาง่ายตรงนี้นะฮะเห็นไหมตรงนี้ก็มีคราบปรากฏให้เราเห็น คือตรงบริเวณเนี้ยนะครับเขาจะมีคราบปรากฏ ลองไล่ดูนะครับแล้วดูพิจารณาจากด้านหลังของพระ เดี๋ยวเราพลิกให้ทุกคนดูนะครับ ศึกษาผิวของพวกคราบตะกันปูนตรงนี้นะครับที่ บริเวณในร่อง ของฐานทั้งสามนะครับ เราก็จะเห็นคราบเป็นฝ้าพวกนี้ล้างออกยากนะครับคราบพวกนี้เพราะว่าเขาจะขึ้นเป็น ผลึกแล้วนะครับ คล้ายกับ ผิวของฟองน้ำนะครับ เดี๋ยว เรามาดูด้านหลังนะครับพลิกกลับมาดูด้านหลัง เราก็จะเห็นคราบที่เป็นคราบสีน้ำตาล แบบนี้ปรากฏเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นบริเวณขอบด้านบนนะครับเราไล่มาตรงกลางนะครับแล้วไล่มาตรงบริเวณหนึ่งนาฬิกา นะครับไล่มาที่สองนาฬิกาตรงขอบข้างนะครับสามนาฬิกาเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นรายละเอียดของพระ ได้อย่างถูกต้อง นะครับคราบพวกนี้ของปลอมไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้นะครับอันนี้ผิวที่เกิดจากรอยกระเทาะ นะครับเห็นไหมฮะเนื้อในเขาจะมีลักษณะเป็นหินอ่อนไปแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยถ้ารอยกระเทาะพวกนี้ออกมาเนี่ยเนื้อในมันจะเป็นเหมือนกับการที่ เอ่อเราจะเห็นเม็ดปูนนะครับเหมือนกับ เราหัดผงช็อกนะครับแล้วใช้กล้องเนี่ยส่องดูเพราะพวกนี้เป็นเอ่อถ้าเป็นผงช็อกเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะ โครงสร้างแบบนี้นะครับจำไว้เลย ทีนี้ลองมาดูคราบ พวกนี้นะครับการพิจารณาคราบของน้ำมันตังอิ้วคราบพวกนี้เกิดจากด้านในนะครับ เอ่อดันคราบพวกนี้ขึ้นมา ด้านบนของผิวนะครับไม่ได้เอ่อแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่เขาไหลจากพระด้านบนนะครับไหลลงมาทับผิวด้านล่างอันนี้ก็ ต้องพิจารณาด้วยนะครับหลักวิทยาศาสตร์หลักความเป็นจริงนะครับสิ่งพวกนี้นะครับสามารถที่จะพิสูจน์แล้วก็ทดสอบเรียนรู้ได้ทั้งหมด เห็นไหมฮะ ตรงนี้เดี๋ยวลองใช้ วิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นตัว ช่วยให้เราศึกษาพระสมเด็จได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ